จะมีอยู่ในนิยายเท่านั้นที่มีพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่อนุญาตให้คนแปลกหน้าเข้ามา แต่มันมีอยู่จริงในประเทศจีน ประตูสู่นรกในเทือกเขาคุนหลุนของจีนเป็นหนึ่งในห้าหุบเขามรณะที่มีชื่อเสียงในโลก ว่ากันว่าไม่มีใครเข้าไปข้างในแล้วมีชีวิตกลับออกมาได้ ด้วยเหตุนี้จึงถูกชาวบ้านเรียกกันว่าเขตหวงห้ามของปีศาจ ในเทือกเขาคุนหลุนมีมนุษย์กินคนที่น่ากลัวอยู่จริงๆหรือไม่ ทำไมทีมสำรวจถึงไม่เคยได้กลับออกมา เทือกเขาคุนหลุนมีประตูสู่นรกอยู่จริงหรือเปล่า สวัสดีทุกคน นี่คือหอจดหมายเหตุเรื่องแปลก ในสายตาของผู้คนนั้นสถานที่ที่หญ้าอุดมสมบูรณ์ และมีกระแสน้ำในลำธารไหลช้าๆ จะต้องเป็นสถานที่ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ก็ควรจะเติบโตมาอย่างแข็งแรง แต่ก็มีแห่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ และวันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของเทือกเขาคุนหลุนกัน มีคนเลี้ยงสัตว์จำนวนมากอาศัยอยู่รอบๆเทือกเขาคุนหลุน พวกเขาอยู่กับวัวและแกะมาหลายชั่วอายุคน แต่สิ่งที่คนคิดไม่ถึงก็คือ คนเลี้ยงสัตว์ยอมดูวัวและแกะของพวกเขาอดตายอันเนื่องมาจากพวกเขานั้นไม่มีหญ้า และพวกเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปในเทือกเขาคุนหลุน แล้วมีอะไรอยู่ในหุบเขาที่มีทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ และอุดมไปด้วยน้ำที่ทำให้พวกเขารู้สึกกลัวกัน ชื่อหุบเขานรินกราด หลายคนค่อนข้างไม่คุ้นเคยกับมันแต่ถ้าคุณรักการผจญภัย และชอบเรื่องแปลก คุณก็จะคุ้นเคยกับชื่อนี้อย่างแน่นอน เพราะมันเป็นหุบเขามรณะที่มีชื่อเสียงในโลกแห่งการสำรวจ แล้วทำไมดินแดนแห่งนี้ถึงถูกเรียกว่าหุบเขาแห่งความตาย สุดท้ายแล้วมันมีตำนานอะไรที่น่ากลัวกันแน่ ตามคำกล่าวของชาวทิเบตในท้องที่ หุบเขาแห่งนี้มีปีศาจกินคนอาศัยอยู่ และคำกล่าวนี้ก็ไม่ธรรมดา ซึ่งตามคำบอกของคนในท้องถิ่นบริเวณใกล้เคียงได้มีคนที่กล้าหาญหรือคนเลี้ยงสัตว์ที่หลงทางได้เคยเข้าไปในหุบเขา แต่คนส่วนใหญ่ล้วนเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย และหลังจากฝนตกหนัก ผู้คนมักจะเห็นรอยไหม้และซากสัตว์อยู่ในหุบเขา ดูเหมือนว่าปีศาจกินคนเหล่านี้มักจะชอบก่ออาชญากรรมหลังฝนตก ปรากฏการณ์แปลกๆต่างๆ ยังทำให้หุบเขานรินกราดดูลึกลับมาก และนิมิตทั้งหมดเกี่ยวข้องกับความตาย ทำให้คนเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ไกลๆไม่กล้าเข้าไปในหุบเขาแห่งนี้ ตามคำบอกของคนเลี้ยงสัตว์ในท้องที่ที่อยู่นอกหุบเขาได้บอกว่า ครั้งหนึ่งเคยได้ยินเสียงปืนของนายพรานดังขึ้นในหุบเขาลึกเพื่อขอความช่วยเหลือ และการไว้ทุกข์ด้วยความสิ้นหวังและน่าเศร้าของบรรดานักสำรวจ หุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยซากสัตว์ป่านานาชนิด นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือสำรวจต่างๆที่มนุษย์ทิ้งไว้ หลุมฝังศพในดินแดนรกร้างบางแห่งยิ่งน่ากลัวยิ่งขึ้น สัญญาณทั้งหมดบ่งบอกถึงรัศมีแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัวต่อโลก ดังนั้นแม้ว่าจะมีสัตว์หลายชนิด และมีหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ แต่ผู้คนก็ไม่กล้าเข้าไป และเมื่อเวลาผ่านไป ตำนานปีศาจกินมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในหุบเขานรินกราดก็ได้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ฝูงม้าของผู้เลี้ยงสัตว์ใกล้หุบเขาได้เข้าไปในดินแดนแห่งหุบเขานรินกราดโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากจะไปกินหญ้าอันอร็ดอร่อยในหุบเขา เจ้าของฝูงม้าได้เสี่ยงที่จะเข้าไปหาฝูงม้าที่รักของเขาในหุบเขาแห่งนี้ และไม่กี่วันต่อมา คนเลี้ยงสัตว์ที่น่าสงสารคนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาพร้อมกับฝูงม้าที่เขาตามหา และโชคร้ายที่ไม่กี่วันต่อมา ได้พบร่างของเขานอนแข็งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ แต่สิ่งที่ทำให้คนงงงวยก็คือ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้รอบๆศพ นอกจากนี้ก็ยังไม่มีรอยแผลเป็นอยู่บนร่างกายหลังจากการถูกโจมตีเลย แต่สีหน้าของคนเลี้ยงสัตว์นั้นกลับน่ากลัว ราวกับว่าได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวเข้า ถูกทำให้กลัวจนตาย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในความเป็นจริงในตำนานของจีนนั้น เทือกเขาคุนหลุนเป็นดินแดนขุมทรัพย์แห่งฮวงจุ้ย และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับถือมาโดยตลอด ดังนั้นจึงมีผู้คนมากมายที่ไปสำรวจยังเทือกเขาคุนหลุนอยู่เสมอ แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้าไปลึกมักจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย และค่อยๆมีตำนานของประตูสู่นรกในเทือกเขาคุนหลุนขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นมากมาย ในดินแดนในตำนานแห่งนี้ ได้มีเหตุการณ์เทือกเขาคุนหลุนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เป็นเหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุด ตามตำนานเล่าว่า รัฐบาลเคยส่งกองกำลังลับไปประจำการในหุบเขามรณะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวการก่อการร้ายบางอย่างแพร่กระจายออกไป อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ได้ถูกเปิดเผยโดยผู้มีประสบการณ์เก่า แล้วในปีนั้นได้เกิดอะไรขึ้นในหุบเขาแห่งนี้กันแน่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีทีมสำรวจเข้าไปยังหุบเขามรณะ ซึ่งทีมสำรวจนี้มีผู้เชี่ยวชาญและทหารมากมาย พวกเขาไม่ฟังการห้ามปรามของคนเลี้ยงสัตว์ในท้องที่ และยังยืนกรานที่จะเข้าไปสำรวจในหุบเขาแห่งนี้ ซึ่งไม่พบปัญหาใดๆในตอนที่เพิ่งเข้าไปสู่หุบเขา แต่เมื่อเดินทางไปสักครึ่งทาง ก็ได้พบกับศพมนุษย์หลายศพ พวกเขาคาดไม่ถึงว่าจะมีศพมนุษย์อยู่ในสถานที่แห่งนี้ จากนั้นก็เป็นเรื่องแปลกที่ปรากฏขึ้น จู่ๆศพเหล่านี้ก็กลายเป็นซอมบี้อย่างไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ จากนั้นก็พุ่งเข้าหาทีมสำรวจทันที ทีมสำรวจพยายามที่จะตอบโต้ แต่มันก็ไร้ประโยชน์ ซอมบี้พวกนี้ไม่สามารถฆ่าให้ตายได้เลย ในที่สุดหนึ่งในสมาชิกของทีมสำรวจก็ถูกซอมบี้ฆ่าอย่างโหดร้าย สมาชิกของทีมสำรวจที่เหลือต่างตกใจที่ได้เห็นฉากที่น่ากลัวเช่นนี้ และต้องหลบหนีเข้าไปยังส่วนลึกของหุบเขา ตั้งแต่นั้นมา สมาชิกทีมสำรวจก็ไม่ปรากฏตัวมาอีกเลย จนกระทั่ง ยี่สิบ ปีต่อมา ได้มีนักสำรวจเดินทางมาสำรวจอีกครั้ง และพบซากของทีมสำรวจนี้ แต่สาเหตุของการเสียชีวิตของสมาชิกในทีมเหล่านี้ ก็ยังไม่มีคำตอบที่ถูกต้องจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากสมาชิกของทีมสำรวจนี้ไม่มีใครรอดชีวิตเลย แล้วใครบอกเล่าถึงเนื้อเรื่องเฉพาะของเรื่องนี้กัน ซึ่งสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับกองกำลังลับ และเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดอีกเหตุการณ์หนึ่ง หลังจากการหายตัวไปของทีมนักสำรวจของจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ค่อยๆมีตำนานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทือกเขาคุนหลุนออกมา และประเทศจีนเองก็ไม่เคยขาดคนกล้าที่จะเข้าไปทำการสำรวจ แต่จนกระทั่งมีผู้คนจำนวนมากได้เข้าไป และไม่เคยได้ออกมาอีกเลย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเริ่มให้ความสนใจกับพื้นที่แห่งนี้ และตัดสินว่ามีความเป็นไปได้ ที่ทีมสำรวจที่ไม่ได้กลับมาในปีนั้นอาจจะหายไปในที่แห่งนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นกันแน่ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการค้นพบเอกสารลับสุดยอดจำนวนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ในหนานจิงของประเทศจีน ซึ่งเอกสารเหล่านี้ก็เป็นรายงานถึงสิ่งแปลกๆในสถานที่ต่างๆ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องนี้หลังจากที่ทราบเรื่อง โดยได้จัดตั้งหน่วยงานจัดการเหตุการณ์พิเศษขึ้นในเดือนกันยายนของปีนั้น และคัดเลือกผู้ที่มีพรสวรรค์เฉพาะตัวจากทางกองทัพ มาจัดตั้งเป็นหน่วยทหารพิเศษจำนวน สิบห้า คน และเป็นความลับระดับสูง โดยประกาศกับสังคมภายนอกว่าเป็นสถาบันอุตุนิยมวิทยา ศูนย์เก้าหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงภายในนั้นเรียกหน่วยนี้ว่า ศูนย์เก้าหนึ่ง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ลึกลับขึ้น ศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ใช้เวลาถึง สาม ปี เพื่อสืบสวนเรื่องนี้ออกมาอย่างละเอียด แล้วผลของการสืบสวนคืออะไรกันแน่ วันหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงกลางฤดูร้อนในหุบเขามรณะของเทือกเขาคุนหลุน สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทันที มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วหุบเขา พ่อครัวคนหนึ่งที่กำลังเตรียมอาหารอยู่ที่ฐาน ได้หมดสติไปเพราะเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่นในหุบเขา โชคดีที่สมาชิกในทีมที่กลับมาในวันรุ่งขึ้น ได้มาเจอพ่อครัวทันเวลา และเมื่อพ่อครัวตื่นขึ้นมาก็ได้เล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟัง โดยตอนนั้นเขาได้กำลังเตรียมอาหารอยู่ ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องดังมาก จากนั้นเขาก็ชาไปทั้งตัว และดวงตาก็มืดมิดและหมดสติไปทันที จากนั้นสมาชิกในทีมก็ได้เริ่มตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และพบว่ามีร่องรอยของฟ้าผ่าที่สถานที่แห่งนี้มานานหลายปี ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่เดียวกับที่พบศพของนักสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และเป็นที่พบศพของคนเลี้ยงสัตว์อีกด้วย หลังจากเห็นสถานการณ์ที่น่ากลัวนี้ สมาชิกทีม ศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ตระหนักได้ทันทีว่า บางทีพวกเขาอาจพบความจริงของเรื่องนี้แล้ว ซึ่งเบื้องหลังการตายที่แปลกประหลาดของคนเหล่านั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับเขตสนามแม่เหล็กพิเศษนี้ในหุบเขามรณะ และภูมิประเทศของหุบเขาก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติมาก คนที่น่าสงสารเหล่านั้นอาจเสียชีวิตจากเสียงดัง ฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างรุนแรงหรือการสั่นสะเทือนอย่างแรง เนื่องจากเทือกเขาคุนหลุนมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลที่สูงมาก นอกจากนี้ยังมีหิมะสะสมตลอดทั้งปีบนภูเขา ดังนั้นร่างกายของคนที่โชคร้ายเหล่านี้จะไม่แห้งเป็นพิเศษ และเมื่อเสื้อผ้าเปียกจะทำให้เป็นสื่อกระแสไฟฟ้าได้ง่าย เป็นผลให้เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า ผู้คนในบริเวณนี้ก็จะถูกฟ้าผ่าได้ง่าย ซึ่งมันอธิบายได้ดีว่าทำไมเสื้อผ้าของผู้ที่โชคร้ายถึงขาดออกเป็นชิ้นๆ แต่กลับไม่เห็นบาดแผลที่เป็นสาเหตุแห่งการเสียชีวิตอยู่บนร่างกายเลย บังเอิญที่สมาชิกของหน่วย ศูนย์เก้าหนึ่ง ประสบกับสิ่งเหล่านี้โดยไม่ได้ตั้งใจ จึงได้รู้ความจริงของเรื่องนี้ สมาชิกของหน่วย ศูนย์เก้าหนึ่ง ได้ข้อสรุปว่า แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะลึกลับและน่ากลัวมาก แต่ก็ไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่เกิดจากภูมิประเทศที่ไม่เหมือนใครของเทือกเขาคุนหลุนและสนามแม่เหล็ก ก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงเรื่องซอมบี้กินคน อันที่จริงมันเป็นเพียงข่าวลือที่สร้างขึ้นบนอินเทอร์เน็ตในภายหลังเท่านั้นเอง ไม่มีวรรคนี้สำหรับเหตุการณ์ที่ประกาศอย่างเป็นทางการ และแน่นอนว่าไม่มีหลักฐานใดที่ให้การเป็นพยาน แต่เนื่องจากสามารถส่งกองกำลังขนาดใหญ่ไปยังกองกำลังรักษาการได้ แสดงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ง่ายนัก ยังมีบางสถานที่ที่ไม่อยากถูกคนธรรมดารู้ และเนื่องจากมีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นเยอะมากในเทือกเขาคุนหลุน จึงทำให้เทือกเขาคุนหลุนกลายเป็นสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีหุบเขามรณะและประตูสู่นรกอยู่ในเทือกเขาคุนหลุน หรือว่ามีใครจงใจทำแบบนี้กันแน่ การสำรวจโลกของมนุษยชาติยังไม่สมบูรณ์ ยังมีปรากฏการณ์ลึกลับอีกมากมายบนโลกใบนี้ ไม่ว่าสถานการณ์จะได้รับการพิสูจน์หรือไม่ และมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า แต่พวกเราทุกคนควรรักษาจิตใจที่กลัวเกรงไว้ และอย่าเข้าไปในพื้นที่ที่มนุษย์ยากที่จะเข้าถึงและต้านทานได้ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ